สองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
จัดมาดิ
เออแล้วครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ G'CHANNEL นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม aov กันอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็จะมารีวิวซิลซิลนะครับผมหรือว่าน้องซิลนั่นเองนะฮะซึ่งน้องซิลเนี่ยก็เป็นลูกรักของกิตงายนะครับผมไอดอลผมเองนะฮะวันนี้ก็จะมาลองเล่นซิลซิลกันหน่อยนะครับผมก็เป็นตาแรกๆเลยนะที่ผมเล่น ZILL นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะเล่นซิลซิลเนี่ยรอดหรือเปล่านะผมสำหรับเซต item ของซิลซิลเนี่ยผมก็จะออกประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ rune ก็ออกประมาณนี้เลยนะรับรองว่าแรงนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็มารู้จัก skill ของซิลซิลกันหน่อยนะฮะว่าซิลเนี่ยมันมี skill อะไรยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วก็การเก็บ stack ของซิลเนี่ยมันเก็บยังไงนะฮะในส่วนของ passive ของซิลนะครับผมถ้าเราใช้ skill หนึ่งหรือว่า skill สองเนี่ย combo พร้อมกันแล้วไปโดนฮีโร่ทางฝั่งตรงข้ามหรือว่าโดน wave โดน creep อะไรก็ตามนะครับผมอย่างเราปา skill หนึ่งโดนเขาแล้วเรารีบเปิดใช้ skill สองภายในสามวิเนี่ยไอ้เจ้า skill สองของเราเนี่ยจะถูกรี cooldown ทันทีเลยก็จะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะหรือว่าเราจะใช้ skill สองไปก่อนก็ได้นะแล้วเรารีบใช้ skill หนึ่งให้โดนนะครับผมไอ้เจ้า skill สองเนี่ยก็จะรี cooldown ทันทีเหมือนกันนะครับผมสำหรับการเก็บ stack ของซิลแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ damage ความเสียหายของซิลที่มันสร้างขึ้นเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับผมอย่างการเก็บ stack ที่ผมมักชอบใช้ก็คือหนึ่ง สองนะครับผมก็คือปา skill หนึ่งไปให้โดนเขาก่อนแล้วค่อยเปิด skill สองตามนะฮะซึ่งอันเนี้ยเราจะได้มั่นใจได้ทันทีเวลาเราเปิด skill สองไปใส่เขาเนี่ยเราจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็พยายามเลี้ยง stack แบบนี้ไปเรื่อยๆนะสำหรับซิลนะครับผมโอเคในส่วนของ skill ที่หนึ่งของซิลนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็จะเป็นการปามีดออกไปนะฮะพร้อมกับ slow down ฮีโร่ทางฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมในส่วนของ skill ที่สองของซิลนะก็จะเป็นการ teleport ไปนะครับผมคล้ายๆ skill สองของตูเลนนะในส่วน ulti ของซิลเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบสุ่มนะครับผมถ้าฮีโร่ทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตัวเดียวเราก็จะโจมตีโดนเขาตัวเดียวแต่ว่าถ้าเขาอยู่กับเพื่อนเนี่ยเวลาเราเปิด ulti เนี่ยมันก็จะโดนเพื่อนเขาด้วยแล้วก็โดนฮีโร่ทางฝั่งตรงข้ามที่เราล็อกไว้ด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยเวลาใช้ ulti ของซิลนะพยายามใช้ให้โดนตัวเดียวนะครับผมเวลาเขาแอบมาดันเล่นคนเดียวอะไรแบบนี้นะครับผมมันจะทำ damage ได้ดีกว่านะฮะจังหวะเมื่อกี้นะครับผมถ้าผม skill สองเข้าไปแล้วผมใช้ skill หนึ่งใส่เขานะลิงตายนะผมจังหวะเมื่อกี้คิดไม่ทันนะคิดได้แบบเออทำไมเราไม่ใช้ skill สองก่อนนะถ้าเราใช้ skill สองแล้วตามด้วย skill หนึ่งเนี่ยยังไงก็โดนลิงนะครับผมโอ้เสียดายจริงๆไม่งั้นเนี่ยได้ kill แล้วนะครับผม โอ้โหไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดแน่นอนครับลิง จังหวะนี้รีบฟาร์มให้เกิดดีกว่านะฮะ ซิลเนี่ยออกของได้สัก สองสาม ชิ้นก็เกิดแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนเติมดีๆเนี่ยโอ้โหเล่นมันครับตานั้น โอเคจังหวะนี้เราได้รองเท้าเรียบร้อยแล้วเหมือนฟอร์เรนจะบวกกับบัตครับผม โอ้เราฟาร์มไปฮะจังหวะนี้ เราต้องรีบเกิดอุ๊ยคริซี่ไปเติมฟอร์เรนถอยมาเพื่อนฟอร์เรนถอยจังหวะนี้เรามาแล้วเรามาแล้วเรามาเร็ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหมือนเขาเห็นเหมือนเขาเห็นจะเข้าได้หรือเปล่าเข้าได้หรือเปล่า โอ้โหคริซี่ใช้กุ้มครับผม โอเคผมฟาร์มต่อดีกว่านะ ใจเย็นนะฟอร์เรนฟอร์เรนใจเย็นนะขอฟาร์มต่อก่อนแล้วกันนะ ไม่ต้องรีบนะครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆเกมไม่ได้ตามอะไรนะฮะ โอเคเรากำลังมาเพื่อนเรากำลังมาอุ๊ยเหมือนลิงจะมาผมผมเห็นลิงแวบๆเมื่อกี้ลิงน่าจะเข้าพุ่มนี้แน่เลยนะฮะ นั่นไงลิงมาแล้วเดี๋ยวรอลิงเปิดฉากก่อนเอ้ยลิงเปิดแล้วจังหวะนี้สวยเลสเตอร์
สวัสดีครับ
เปิด ulti ไปเปิด ulti ไป จังหวะนี้ปา skill หนึ่งเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเล่นตลกอะไรกันวะเนี่ยอุ๊ยเราไม่ได้ kill ลิงต้องได้ kill ซาต้า หายไปดิจ้า จังหวะเมื่อกี้นะครับผมถ้าผมปา skill ไปตรงๆเนี่ยโดนลิงก็ตายแล้วนะแต่ว่าทำไมผมถึงปาเอียงแบบนั้นไม่รู้นะเฮ้ยผมสะดุดอะไรหรือเปล่าเนี่ยมือลื่นอะไรหรือเปล่าเนี่ยเสียดายจริงๆนะครับผมไม่งั้นเนี่ยได้ kill ลิงไปแล้วนะ สองทีแล้วนะลิงสองทีแล้วนะขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับลิงเดี๋ยวมาเก็บ kill แน่นอนนะโอเคแล้วเหมือนอารัมเราจะตายนะครับผมแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้มีประเด็นนะ ฟาร์มต่อไปครับเพื่อนจังหวะนี้เหมือนฟอร์เรนจ้องจะเล่นบัฟอยู่นะครับเดี๋ยวขอฟาร์มฟ้าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฟาร์ม blue แป๊บหนึ่งนะวิลิงอยู่กลางจังหวะนี้เนี่ยครับผมเวลาเล่นซิลแล้วฟาร์มเนี่ยพยายามเก็บ stack ไปนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มไวขึ้นนะฮะ เอาพวกมังกรหรือว่าเอา dark เนี่ยก็จะสามารถ kill มันได้ไวขึ้นนะฮะ โอเคจังหวะนี้เหมือนอเลสเตอร์จะล็อกบัตหรือเปล่าใจเย็นเพื่อนใจเย็นเล่นไม่ได้ครับผมเมาซาต้าดีกว่านะฮะ อุ๊ยแล้วเหมือนลิงจะเข้าฟอร์เรนครับผมผมไปเติมฟอร์เรนดีกว่า แล้วลิงจังหวะนี้ก็มาดีลิงก็มาดีก็มาดีนี่นี่ไงเราได้ kill แล้วโอ้โห double kill ด้วย จังหวะนี้อุ๊ยรอ cooldown รอ cooldown ปาดไปโอเค kill สองมาครับผมเออเกือบไปนะเมื่อกี้เกือบไปจริงๆนะดีนะที่เพื่อนมาเติมทันนะครับผมเกือบตายแล้วเหมือนกันนะโอเคจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นนะผมเรารีบมาเติมโดยด่วนนะผม
จัดมาดิ
จังหวะนี้กระโดดเข้าไปได้ kill แน่นอนนะผมโอเคสวยฮะเลือดน้อยๆครึ่งหลอดแบบนี้ซิลชอบครับผมจังหวะนี้มาเวทป่าเขาหน่อยดีกว่าแล้วเหมือนซาต้ากับลิงอยู่เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า อ่ะฟอร์เรนลำไปเลย เดี๋ยวเรารอดักนะครับอุ้ย โจ๊กเกอร์มันยิงมาครับผมถอยดีกว่า อย่าบวกเลยถอยดีกว่า โอเคจังหวะนี้เอามังกรดีกว่านะครับผมฟอร์เรนดันล่างนะ อุ๊ยแล้วเหมือนซาต้าจะบวกกับฟอร์เรนนะผมผมไปเติมฟอร์เรนดีกว่าโอ้โหเติมไม่ทันเอาซาต้าดีกว่าเอาซาต้าซาต้าจะหนีไปไหนปา skill หนึ่งไปโดนจังหวะนี้เปิด ulti เข้าไปอุ๊ยไม่ตายไม่ตายก็มาดีก็มาดี
เด็กๆไปน้อง
เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า damage นายสู้เราได้หรือเปล่าซาต้า จังหวะนี้เรามาดักเขากันดีกว่าเหมือนกลางจะมาสอง ให้เขาตายใจไปเหมือนโจ๊กเกอร์เสร็จเราจังหวะนี้เปิด ulti ไปก็มาดีก็มาดีโจ๊กเกอร์อุ๊ยก็มาดีแล้วเหมือนซาต้าอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน หลบก่อนครับหลบก่อนจังหวะนี้ ดักพุ่มก่อนนะผม เดี๋ยวซาต้าต้องมาเดี๋ยวซาต้าต้องมารอ cooldown แป๊บนึงอะรอ cooldown ulti แป๊บนึงครับผม ผมรอซาต้าอยู่นะจังหวะนี้ยังไงซาต้าก็น่าจะวิ่งมาอ้อมแถวๆนี้นะหรือไม่ก็ลิงมานะอุ๊ยลิงอยู่ล่างอุ๊ยซาต้ามาแล้วจังหวะนี้ก็มาดีเปิด ulti ไปตีเน่เป็นไงคิดการใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับผมยังไงซาต้ามันก็ไม่ยอมถอยนะมัวแต่แบบเคลียร์ wave อยู่นะผมอาจจะคิดว่าเราไปแบบที่อื่นแล้วนะรู้หรือไม่ว่าเราจ้องที่จะเซตหยอกเขาอยู่นะครับผมจังหวะนี้โอเคจังหวะนี้เหมือนกลางจะมีประเด็นนะผมแล้วบัสก็มาดีก็มาดีเปิด ulti เข้าไปช่วยมาโอโอเค แล้วเหมือนลิงเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าอุ้ยเรา cooldown อือหืออือหืออย่าอย่าอย่าใจเย็นเพื่อนใจเย็นเราขอโทษซาต้า โอเคสวยงามเขาหายสามครับผม ได้ป้อมด้วยได้ป้อมแน่นอนนะจังหวะนี้มีโจ๊กเกอร์ เลือดกระจึงหนึ่งโอเค ยังไงก็ไหวครับผม โอเคเขามีตัวกันบ้านอยู่สองตัวครับผมจังหวะนี้ เนี่ยฮะพอคิวคริซี่เสร็จ skill สองเราพร้อมใช้งานเราก็กระโดดออกมานะครับผม อุ้ยเจ็บเจ็บจบได้หรือเปล่าจบได้หรือเปล่า เหมือนจะจบไม่ได้ครับผมเขาเกิดละถอยดีกว่านะครับ จังหวะนี้ โอเคเหมือนฟอร์เรนจะดันล่างแล้วเหมือนมันจะเข้าฟอร์เรนกัน ช่วยฟอร์เรนดีกว่านะผมเปิด ulti ไปก็มาดีก็มาดีก็มาดีเป็นไงล่ะ Legendary เข้าไปอุ๊ยซาต้าอีกแล้วเรา cooldown แป๊บนึงครับผม เล่นได้หรือเปล่าเอาซาต้าซะหน่อยก็มาดีซาต้าก็มาดีก็มาดีจะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่า
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
เนี่ยผมเราเล่นเกิดแล้ว
ๆช่วยด้วย
ดีนะมือไวนะผมเมื่อกี้โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วครับซาต้า จังหวะนี้โอ้โหฟอร์เรนเล่นแหลมไปหน่อยครับผมรอเราก่อนก็ไม่ได้นะรีบเข้าไปไหนครับอุ้ยล็อกสวย
สองแขนนาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
โอเค เนี่ยผมโดดเข้าบัตทีแบบโอ้โหตายเลยนะ
มาห้าข้าก็ตบเรียบ
แล้วซาต้าก็จะเอาอีกแล้วจะเอาอีกแล้วนะไม่เข็ด
คุยกันลากมะม่วง
นี่ฮะซาต้าถึงแม้ว่าจะใช้ ulti เนี่ยยังไงก็ไม่รอดครับผมโอเคจังหวะนี้เราน่าจะจบได้หรือเปล่าลิงจะเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าลิงไม่กล้าเข้าผมเลยนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่กล้าเข้าผมเลยนะบัสก็ไม่กล้าเข้านะ อุ๊ยสวยเพื่อนโอ้โหโอ้โหผมเข้ามาทำไมครับนี่อุ๊ยอุ๊ยใจเย็นโจ๊ก โอ้โห
ถังช่วยด้วย
ตามเลสไปดีกว่านะผม ก็เกินไปลูกพี่ เกือบตายนะฮะโดนโจ๊กเมื่อกี้ดีว่า damage เขายังไม่สุดนะ เกือบตาย มาจบกันดีกว่าเพื่อนจบได้นะครับ จังหวะนี้ เขาแตกสามทางแล้วนะฮะ เว็บดันด้วยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยระวังซาต้าระวังซาต้าอุ๊ย โอ้โหสวยสวยงาม แล้วจังหวะนี้บัสก็มาดีก็มาดีก็มาดีเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า
สองนาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
เอาหรือเปล่าบัตเตอร์ฟลายจังหวะนี้ โอ้โหปา skill หนึ่งว่าว โอ้ยไม่งั้นอาจจะได้ kill ลิงอีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้โอ้โห skill หนึ่งว่าวไปหน่อยนะฮะ
ไอ้กระจอก
โอ้ย ตอนนี้ก็ชิวๆแล้วอ่ะน้องๆ เอ็ม วี พี ก็เป็นของใครไปไม่ได้นะผมนอกจากเรานะ damage ความเสียหาย สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โห แรงจ้านะฮะแรงจ้า ขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนแล้วเจอกัน มาสำหรับสกอร์ตานี้ก็อยู่ที่ kill สิบสี่ ตายศูนย์ assist เจ็ดนะครับผมสกอร์โดยรวมก็อยู่เป็นอันดับหนึ่งของทีมนะฮะ
Oh my god.
โอ้โห kill ยับยับแบบนี้ เอ็ม วี พี ก็คงหนีรอดจากเราไปไหนไม่ได้แล้วนะฮะ โอ้โหเหมือนตานี้ฟอร์เรนแบบ เหมือนเหมือนจะไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะไปไปฝึกมาใหม่นะโอเคสำหรับเซต item นะครับผมก็จะออกประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเกมแบบจบไวหรือว่าเราได้เปรียบจะจัด item ชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะออกเป็นสมุดเขียวก็ได้นะครับผมเราอาจจะไม่ต้องออกก่อเกิดก็ได้นะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยทางฝั่งตรงข้ามเขามีลิงเขามีบัสอะไรแบบนี้นะเขามีซาต้าตัวล้วงมันเยอะนะผมก็เลยออกก่อเกิดกันเหนียวไว้ก่อนนะครับผมถ้าพลิกมานี่โอ้โหยับเหมือนกันนะเคยป่ะแบบเกมนำแบบนำจัดเลยแล้วแบบพลิกมานี่แบบโอ้โหแบบแพ้แบบงงๆอ่ะเออบางทีก็แบบ ก็ได้เลย <laughs> ฝั่งตรงข้ามอุ๊ยลิงฟาร์มเหรอโอ้โหลิงแบบไม่เกิดจัดเลยนะตานี้บอกเลยว่าลิงน่าจะมือใหม่นะเพราะว่าลิงเนี่ยไม่กล้าเข้าผมเลยนะครับผมมีแต่ผมเนี่ยไปดักลิงเอาดักลิงเอานะลิงอาจจะแบบกลัวนะครับผมไม่กล้าเข้าเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฝั่งตรงข้ามข้อเสียของเขาเลยเนี่ยเขาไม่ออกทอยมากันผมสักคนเลยนะตั้งแต่โอ้โห mage อะ carry offlane หรือแม้แต่ฟาร์มของเขาเนี่ยเขาไม่ออกทอยมากันผมเลยนะถ้าเขาออกทอยมากันผมเนี่ยผมอาจจะ kill เขาแบบไม่ตายอะนึกออกปะบางทีแบบอาจจะเหลือเลือดสักหนึ่งส่วนสี่ของหลอดหรือว่าประมาณแบบครึ่งหนึ่งของหลอดอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับการรีวิวน้องซิลซิลก็จะมีประมาณนี้นะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นลูกรักของกิตงายนะครับผมผมได้มาลองเล่นแล้วเนี่ยโอ้เริ่มชักติดใจฮะบอกเลย damage แรงครับผมถ้าแบบเล่น damage จากการเก็บ stack นะโอ้โหแรงจัดนะครับยิ่งเข้าไปล้วงฝั่งตรงข้ามเนี่ย carry ตายเลยนะบางทีแบบ ulti อาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดอ่ะเออแค่แบบ skill หนึ่งไป skill สองเข้าอย่างเงี้ยตายเลยนะครับผม carry หรือว่า mage หรือว่าตัวบางๆทางฝั่งตรงข้ามนะครับโอเคสำหรับใครที่ดูมาจนถึงณจุดๆนี้ก็กราบขอบพระคุณมาที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับผมให้มันถึงพัน sub กันไปเลยไม่ถึงสักทีเฮ้ เริ่มหงุดหงิดโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน
บอกว่าไอ้จะถุน